สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแมงปออีกแล้วนะคะกับช่องแมงมุม บิน ได้ และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะกับ MV เนาะที่เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนกับ MV เพลงของสาวๆวง 4EVE นั่นเองนะคะทุกคนกับเพลงภาพหลอนนั่นเองเนาะซึ่งเพลงนี้นะคะก็คือเป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้ม Trick or Treat นะคะซึ่งปล่อยออกมาเนาะในเดือนตุลาคมนะคะกับ Special อัลบั้มนั่นเองเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็คือเพลงภาพหลอนนะคะก็ได้มีการปล่อยเรียววิดีโอออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วเนาะก็เอาเป็นว่า MV เพลงภาพหลอนนะคะของสาวๆวง 4EVE ในครั้งนี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย พระเอก MV คือใครอ่ะ
อยู่ในคืนฝันอยู่กับวันเหงา
เปิดมาก็จึ้งแล้วปะ
อยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหว
พระเอกคือใคร
อยู่ยังเจ็บช้ำอยู่ยังเดียวดายคล้ายๆคนจะขาดใจ
โจรินจริต
ภาพในวันนั้นอยู่ในความฝัน
น้ำตาคือแบบแซ่บมากเป็นน้ำตาเพชร
อยู่ในใจของฉันไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไร
อ่ะ น้ำก็มามีฝนตกอีก
และทุกครั้ง
อุ้ยแฮนนา
ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำเติม
ที่สุด
ให้เจ็บ
อายลูก
ขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร
หัน
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝัน
เอาจริงดิ ทีมตัดต่อคือดีมาก
มีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำ
อุ้ยยอมคนละกามาก
เธอจะได้
ยอมคนคิดจริงๆนะ
ฉันลืมได้ได้ว่าใจฉันมันสลาย
เมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนที่อยู่จากนี้ไม่เคยคิดมันเจ็บตรงนี้เจ็บจากใจทำไมใจกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้า
ชุดนี้สวยจังเลย
ทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำ
ภาพจำจริงๆจ้ะ
กรรมที่ฉันต้องไม่อยากรับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่อง
ก็คือเหมือนแบบเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่นึกถึงขอถามสักคำ
แต่ละคนคือสวยมาก
ทำได้อย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความ
ห้องเดียวกันปะหรือว่าไง
เธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอ ยังตราตรึงอยู่ในใจวอน
อุ้ยแล้วมัน smooth อ่ะ
ในใจฉันยิ่งบอกช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
ประหนึ่งหนังจีนเนาะ
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำมาถึงแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันกลายเป็นภาพ้จำและจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
อู
เรื่องราวที่ดีของ
อุ้ยช็อตปิดคือดีมาก
แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน
อุ้ย อุ้ยจึ้งมาก อุ้ยชอบช็อตสุดท้ายอะตอนนี้รวมมาตอนเนี้ย ดีงามมาก
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้น
Studio H
ฝันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคง
ผู้กำกับคือใครอ่ะผู้แบบ
หลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้น
โอ้โห เอาละค่ะทุกคนก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะกับ MV เพลงหลอนนะคะของสาววง 4EVE นั่นเองเนาะซึ่งขอบอกเลยนะคะว่ามันดีมากคือแบบ ช็อตสุดท้ายคือจึ้งไม่ไหวอ่ะทุกคนตอนนี้มันรวมอย่างเงี้ยแล้วคือเป็นภาพเฟรมต่างๆแล้วคือมีการแบบโอ้โหนี่คือแบบเป็นการ perform ที่แบบไม่ได้แบบท่าแบบอะไรเยอะมากมายนะแต่ว่าแบบเป็นการสื่ออารมณ์ออกมาทางท่าทางเงี้ยเป็นประมาณแบบตุ๊กตาหุ่นเชิดแบบหุ่นกระบอกอะไรอย่างเงี้ยคือดีงามมากคือแบบโอ้โหจึ้งไม่ไหวจึ้งมากแม่คือแบบ สมการรอคอยมากจริงๆนะกับ MV เพลงตัวนี้เนาะกับเพลงของสาวๆวง 4EVE คือแต่ละคนคือ part แต่ละคนคือแบบมี story เป็นของตัวเองนะคือต้องยอมใจ choreograph หรือว่าคนคิดจริงๆคือแบบวางแบบพล็อตเรื่องหรือว่าวางอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมุมกล้องต่างๆคือได้ดีมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือกราบ production จริงๆนะทุกคนคือแบบ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นห้องเดียวกันหรือเปล่าที่แบบมันตอนที่ถ่ายแบบค่อยๆไปไหลไปทีละคนอะไรอย่างเงี้ยคือภาพมันแลดู smooth มากเลยเหมือนว่าเหมือนแบบเป็นห้องเดียวกันเนาะแต่ว่าถ่ายแบบ บนลงล่างขึ้นบนอย่างเงี้ยแบบฉากที่แบบเป็นของพันเนาะเราไปของแบบของฝ้ายอะไรเงี้ยคือแบบขึ้นไปอะไรเงี้ยคือ สวยมากอะช็อตนั้นคือแบบค่อยๆไล่เรียงขึ้นไปแล้วไปจบที่ฉากสุดท้ายที่เป็นแบบภาพสีขาวแล้วเป็นกรอบรูปที่แบบ แบบอดีตปัจจุบันอะไรอย่างงี้แล้วคือ story เนาะเหมือนแบบเปรียบเทียบกันระหว่างอดีตกับปัจจุบันที่แบบอดีตที่มีเธออย่างเงี้ยที่แบบเป็นภาพแบบสดใสที่มีแบบพระเอก MV อยู่เนาะแล้วคือพระเอก MV ก็คือน้องทิกเกอร์นะคะทุกคนก็คือลูกของพี่นิโคเทริโอนั่นเองนะคะทุกคน หล่อมากเลยแล้วคือเป็นแบบ story ที่วางพล็อตแบบได้แต่ละคู่เนาะคือได้ดีมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นของไมค์ที่แบบเปิดมาคือแบบเป็นห้องนอนอย่างงี้คือแบบตอนช็อตที่แบบแบบมีเขาอยู่แล้วก็แบบค่อยๆเลือนหายไปคือ ขนลุกมากจริงๆนะคือแบบมันแบบเป็นภาพหลอนแบบสมชื่อเพลงจริงๆเลยเนาะแล้วก็แบบฉากของแบบโจลีนเนี่ยคือแบบเป็น art gallery ที่แบบไปเดินดูด้วยกันแล้วก็ภาพตัดไปอีกทีนึงก็แบบเป็นแบบโอ้โหเป็นแกลเลอรี่ข้างบนอะไรอย่างงี้หรือว่าจะเป็นของตาออมเนาะที่เป็นแบบร้านอาหารหรือบาร์อย่างงี้ที่แบบนั่งกินข้าวแบบด้วยกันตอนแรกแล้วคือแบบค่อยๆค่อยๆเลือนหายไปอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นของฝ้ายนะคะที่แบบ ยืนตากฝนด้วยกันคือแบบมีความแบบเปียกปอนนิดนึงแบบตอนแรกคือยิ้มแล้วคือแบบมีความสุขแล้วคือพอเขาหายไปคือแบบก็คือกลายเป็นภาพหลอนความทรงจำอีกความทรงจำหนึ่งเลยเนาะหรือว่าจะเป็นของแฮนนาที่แบบเป็นสวนดอกไม้ที่แบบนั่งพิงกันแบบกระหนุ่งกระหนิ่งกันแต่คือ ตัดภาพไปอีกทีหนึ่งก็คือแบบความทรงจำที่แบบแสนเจ็บปวดอยู่เหมือนกันก็คือแบบกลายเป็นภาพหลอนของแต่ละคู่ไปเนาะหรือจะเป็นของอาอายคือฉากของอาอายคือแอบมีความแบบ ละครแบบละครจีนอยู่เหมือนกันนะแบบซีรีส์จีนที่แบบเป็นพระจันทร์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นต้นไม้ว่าฉากสวยมากคือ ให้ feel แบบยังไงแบบรูเหอปะคือแบบอะไรไงเอ่ยคือแบบให้ feel แบบจีนๆนิดนึงเนาะหรือว่าจะเป็นฉากของพรันนะคะทุกคนที่แบบเป็น ผ้าผิวมันน่าจะเป็นผ้าผิวเนาะที่แบบมาเต้นรำอะไรกันอย่างนี้คือแบบโอ้โหอบอวลไปด้วยความรักแต่ก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวดในความทรงจำความหลอนของแต่ละคู่เนาะแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเซตสุดท้ายที่แบบมานั่งรวมกันอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบมาแบบเต้นแบบ perform นิดนึงซึ่ง ช็อตนี้คือเป็นอะไรที่แบบดีงามมากแล้วคือชุดแต่ละคนคือ costume อีกแล้วจ้าคือแบบโอ้โห ดีมากไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมเลยคือแบบ มันจึ้งมันจึ้งมากค่ะทุกคนคือแบบคือชุดแต่ละคนคือแบบมันส่งให้มากเลยจริงๆนะทุกคนคือถึงแม้จะแตกต่างกันนะโดยเฉพาะแบบท่อนสุดท้ายที่เอามารวมกันเนี่ยคือแบบ detail ชุดแต่ละคนคือแตกต่างกันไปแต่ว่าพอมารวมกันแล้วคือแบบดีดีมากเลยคือทำแบบเป็นชุดขาวดำที่แบบ โอ๊ยลงตัวทุกคนด้วยแบบองค์ประกอบฉากหลังด้วยเนาะที่แบบมันลงตัวไปหมดแล้วคือแบบเสื้อผ้าแบบหน้าผมต่างๆหรือว่ากิมมิคในการแบบแบบ perform ต่างๆเล็กๆน้อยๆคือแบบมันลงตัวไปหมดเลยแล้วก็เสื้อผ้าแบบ detail แต่ละชุดแต่ละคนนะคือ ต้องยอมจริงๆนะหรือว่าจะเป็นการแต่งหน้าอะไรต่างๆก็คือแบบ โอ้ย MV ดีมากแล้วคือแบบสาวๆ perform มาได้ดีมากจริงๆนะคะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมคือส่งแบบส่งสาวๆมากจริงๆเนาะแล้วก็สถานที่การถ่ายทำเนาะก็คือไปถ่ายกันที่ Lido Connect นะคะชั้น3เนาะซึ่งเป็นคือเหมือนเขากำลังมีการจัดงานเนาะกับSpecial Exhibition นั่นเองนะคะทุกคนก็คือมีชื่อว่าMemo นะคะ of Sweet Moment นั่นเองนะคะ The Royal Press Exhibition นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปแบบถ่ายภาพสวยๆตามสาวๆกันได้นะคะทุกคนก็คือมีแบบยังไงมีบัตรราคาด้วยเนาะค่าเข้าคนละ 250 บาทก็คือแบบเข้าได้รอบละ 70 คนแล้วก็จะมีแบบการแบ่งเป็นรอบๆเนาะรอบการเข้า10 รอบต่อวันนะคะทุกคนก็คือหากใครที่แบบอยากไปตามรอย MV สาวๆก็สามารถเข้าแบบไปแบบซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปแบบตามรอยสาวๆกันได้เนาะคือ โอ้โหสถานที่ถ่ายทำคือดีมากๆแล้วคือแบบมันเข้ากับองค์ประกอบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบทั้ง memory ต่างๆหรือว่าแบบ story ต่างๆที่แบบทางผู้กำกับเขาได้มีการแบบเขียนขึ้นมาอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปถ่ายทำปุ๊บแล้วคือมันลงตัวไปหมดเลยตอนที่แบบเป็นการแบบถ่ายแบบไปทีละห้องละห้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แต่ละห้องคือดีงามมากแล้วคือมันเหมือน story คือแบบสามารถเข้าไปแบบถ่ายทอดอารมณ์ได้เลยนะคือแบบไปแสดง MV ตามสาวๆกันได้นะคะทุกคนคือแบบดีงามมากเลยในการแบบถ่ายทำ MV ในครั้งนี้แล้วคือการตัดต่อออกมาคือมันดู smooth มากๆเลยนะคะทุกคนแล้วคือแต่ละห้องคือแบบมันเชื่อมต่อกันได้นะคือ ดีอ่ะคือสถานที่ถ่ายทำคือดีมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่าหลังจากที่ดู MV เพลงหลอนนะคะของสาวๆวง 4EVE จบแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะซึ่ง ดีงามมากไม่ว่าจะเป็นแบบสาวๆทั้ง7คนเสื้อผ้า costume นะคะ production การถ่ายทำสถานที่ต่างๆคือ ลงตัวมากคือพูดได้คำเดียวว่าจึ้ง จึ้งมากคือแบบ มันดีมากค่ะหญิงยังไงเอ่ยคือสถานที่ถ่ายทำการตัดต่อออกมาเสื้อผ้า costume โดยเฉพาะฉากสุดท้ายแบบที่มันมีการแบบ perform เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แบบดีงามมากคือมันว้าวมันแบบ มัน touch มากค่ะทุกคนคือแบบ ยังไงก็สามารถเข้าไปปั่นวิวให้สาวๆกันได้เนาะใน YouTube ของ 4EVE นั่นเองนะคะทุกคนก็แบบสามารถเข้าไปปั่นยอดวิวให้สาวๆกันได้เนาะคือ MV ดีงามขนาดนี้แล้วคือแบบต้องปั่นยอดวิวเลยค่ะทุกคนเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ support ผลงานของสาวๆ 4EVE กันต่อไปด้วยเนาะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีแบบ Meet and Greet นะคะทุกคนก็จะจัดขึ้นวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะทุกคนกับ Meet and Greet ครบรอบ 1 ปีของสาวๆ 4EVE นั่นเองนะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสาวๆในการแบบ ฝึกซ้อมแล้วก็แบบเพื่อจะเตรียมตัวในงาน Meet and Greet ในครั้งนี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะบ๊ายบาย
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมทิ้งกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าที